สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยฤดูหรรษาค่ะเด็กๆ ในหน่วยนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เจอกับคุณครูแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันเลยนะคะว่า แต่ละฤดูนั้นจะเจอกับคุณครูอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะเด็กๆ
อุ๊ย ถึงหน้าร้อนแล้วนี่ เด็กๆรู้ไหมหน้าร้อนจะไปเที่ยวไหนดี อ่าคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นต้องเตรียมอุปกรณ์ไปเที่ยวทะเลก่อนนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน คุณครูจะใส่หมวกไปเที่ยวทะเล โอ้ยทะเลสวยจังเลย มีหาดทราย ท้องฟ้าก็สวย เด็กๆเคยเที่ยวทะเลไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากไปเที่ยวทะเลช่วงอากาศร้อน ดีมากเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเด็กๆช่วงอากาศร้อน เด็กๆต้องรักษาสุขภาพตัวเอง ไม่ไปเล่นที่มีแสงแดดจัดเกินไปนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองเพราะอาจจะทำให้เป็นไข้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันหนาวตัวสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นจะทำยังไงมันหนาวจนสั่นจะทำยังไง เอาอย่างนี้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 ถ้าหนาวอีกที ต้องออกกำลังกายเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็ทำงานออกกำลังกายแล้วก็ทำงาน ตื่นเช้าขึ้นมาจะหายหนาวเอ่ยตื่นเช้าขึ้นมาจะหายหนาวเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอถึงฤดูหนาวเด็กๆจะต้อง แต่งกายยังไงคะสวมเสื้อผ้าที่มันหนานะคะจะได้อบอุ่นร่างกายใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อกันหนาวนะคะเด็กๆก็จะได้ ร่างกายอบอุ่นแข็งแรงนะคะถ้าเด็กถึงฤดูหนาวแล้วเด็กๆใส่เสื้อไม่มิดชิดใส่เสื้อแบบบางๆหนูก็จะไม่สบายได้นะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องรักษาสุขภาพด้วยเมื่อถึงฤดูหนาวหนูก็ต้องแต่ง ชุดให้มิดชิดนะคะเสื้อ หนาๆนะคะเด็กๆ
อุ้ยหนาวจังเลย หนาวจังเลย หนาวจังเลยค่ะเด็กๆ อุ้ยคุณครูแอลขอตัวไปนอนก่อนนะคะเด็กๆคุณครูไฟ โอ้ยหนาวจังเลยอุ้ยดึงผ้าห่มดีกว่า อากาศหนาวๆต้องแต่งตัวให้มิดชิดนะคะเด็ก แล้วก็ห่มผ้าด้วยค่ะเด็กๆค่ะ ห่มผ้าด้วย คุณครูแอลขอตัวกลับก่อนนะคะเด็กๆ
เอ๊ะ จะออกไปเก็บผักสักหน่อยอะแต่ดูดูแล้วเหมือนฝนจะตกเลย เราต้องเอาอะไรไปนะถ้าฝนตกเราไม่อยากเปียกฝนเนี่ย เอ๊ะอ๋อ ร่มนั่นไง เดี๋ยวไปเอาร่มก่อนนะจ๊ะเด็กๆ อุ้ยนี่ไง เราได้ร่มมาแล้ว ทีนี้เราออกไปข้างนอกได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราไม่ต้องกลัวเปียกฝนแล้ว รู้จักไหมคะ ร่ม umbrella ร่ม
ฝนน้ำบอกก็บ่พอใส่นาให้จึงได้ว่า ฝนสั่งสี่สุข ฝนจำเพลงกูเทลงมาเทลงมาเดียหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอย
อุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน ร่ม
เปียกก็ให้เปียก
หมวก เสื้อกันฝน
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้แต่ละฤดูกับคุณครูแต่ละคน ถ้ายังไงเด็กๆก็เอาอ่า วิธีการที่ว่าดูแลตัวเองนะคะ เด็กๆแต่ละฤดูนะคะ มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ เด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูแอลและคุณครูทุกๆท่านขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ bye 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 ค่ะเด็กๆ
จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนใส่กันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกนี่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก